รถครอบครัวนะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันนะเป็น Honda CR-V นะครับผมสภาพเนี่ยพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ อี แอล นะสภาพเนี่ยสวยจัดเลยนะคันนี้พี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะ คันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับคันนี้ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆเลยนะครับผมรถเข้ามาแล้วก็เอามาถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะครับนี่นะ สภาพนะครับพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะคันนี้ เป็นตัวท็อปนะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ อี แอล นะครับในเรื่องของนี่นะครับเขามีซันรูฟมาให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ นะภายในดูโล่งโปร่งมากนะครับผมเบาะหนังนะครับสภาพสวยเลยนะไม่มีฉีกขาดนะครับ เดี๋ยวเบาะเนี่ยเราทำการฟอกให้ทำการสปาให้นะครับภายในนะครับภายในภายนอกนะครับ ตัวรถเดิมๆนะครับผมเขามาด้วยความที่ ไม่มีช้ำเลยนะครับนี่ดูด้านหลังได้เลยนะครับเบาะเนี่ยสภาพไม่มีช้ำเลยนะครับรถใช้งานมาครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนี่ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะรถครอบครัวสักคันหนึ่งนะครับไปกันได้ทางบ้านนะ Honda CR-V นะครับตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนนะครับผมคันนี้ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะรถเจ็ดที่นั่งสักคันหนึ่งนะครับผม ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สอง นะครับปาแปงค์ - เพชรยนต์ครับ